วัดทรายขาวเป็นวัดเก่าแก่ อยู่ที่ราบเชิงเขาท่ามกลางหมู่บ้านทรายขาว ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย อดีตวัดแห่งนี้มีพระอธิการหมานเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก และพระครูธรรมกิจโกศลเป็นเจ้าอาวาสรูปที่ห้า ได้มีการบูรณะซ่อมแซมอุโบสถ สร้างวิหารอดีตเจ้าอาวาส สร้างวิหารจตุรมุขหลวงพ่อหินอ่อน สร้างกุฏิที่พักสงฆ์ สร้างมณฑป สร้างหอสมุดและอีกหลายอย่าง ทั้งภายในและภายนอกวัด ภายในวัดยังมีสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามโดดเด่นไม่แพ้ที่อื่น มีอุโบสถที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งมีลักษณะอาคารแปดเหลี่ยม หลังคาทรงกลมยอดแหลม ประดับตกแต่งอย่างสวยงามคล้ายกับวัดพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี พระครูธรรมกิจโกศลได้สร้างวิหารสามทวดขึ้น และนำรูปปั้นของพ่อทวดหมาน พ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และพ่อทวดสิทธิชัย และอัญเชิญหลวงพ่อทวดทั้งสามองค์มาประดิษฐานที่วิหาร เป็นหลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในตำบลทรายขาว ที่นับถือศาสนาพุทธและประชาชนทั่วไป วัดทรายขาวแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอย่างยาวนาน ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาสักการะและกราบไหว้กันเป็นจำนวนมาก